สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัว E รองท็อปนะคะ รุ่นนี้นะคะ ขอแจ้งก่อนว่าไม่มีตัวกล้องข้างมานะคะ ก็จะมีเฉพาะในส่วนของกล้องหลังกล้องมองหลังนะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณลูกค้ามาเพิ่มในส่วนของจอ Android ทู เค นะคะ มาค่ะมาชมกันเลยนะคะ ตัวโมเดลนะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของจอ ทู เค นะคะ ส่วนโมเดลหลังนะคะ ฝาครอบหลังคุณลูกค้าเลือกเป็นของอฝาครอบหลังญี่ปุ่นนะคะ เป็นสินค้าที่เป็นงานตรงรุ่นนะคะ ที่เบิกศูนย์มาโดยตรงนะคะ ขนาดจอจะเป็นขนาดจอ สิบ นิ้วนะคะระบบปฏิบัติปฏิบัติการของตัวจอนะคะ เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะคะความละเอียดหน้าจอต่างๆนะคะ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของ CPU เป็น CPU แปด core นะคะ ตัวประมวล สอง ตัวเนาะ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นั่นเองนะคะส่วนแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ ที่ทางร้านลงไว้ให้ก็จะมีในส่วนของ YouTube Premium นะคะ Disney Plus Netflix นะคะหรือว่าในกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ กดเข้ามาที่ Play Store นะคะ Sign In นะคะ หรือว่าอ่า อ่าเรา sync ด้วยอีเมล password ของเราอะค่ะ แล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Line Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็น Shopee Lazada นะคะ หลายๆคนคุณผู้หญิงนะคะอยากอยากจะช้อปปิ้งในอ่าช้อปปิ้งใน Line เอ้ยในในรถอ่ะเราสามารถอ่าดาวน์โหลดมานะคะเราก็สามารถช้อปปิ้งในในในตัวโทรศัพท์ หรือว่าในตัวรถได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวจอตัวนี้นะคะ สามารถรองรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Wi-Fi นะคะ ก็สามารถรองรับได้ถึง ห้าจี เลยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือในการเชื่อมต่อผ่านทาง การใส่ซิมนะคะ ก็จะมีช่องใส่ซิมให้ที่ หน้าเกจผู้โดยสารนะคะ นะคะในส่วนของตัวระบบเดิมนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ นะคะกล้องมองหลังก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะคะตัวกล้องนะคะก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ หรือว่าในกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะติดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้เนาะอ่านะคะคืนเกียร์นะคะหรือระบบในส่วนของอ่า ยู เอส บี นะคะสองพอร์ตเดิมนะคะ หลายๆคนที่มีปัญหานะคะ ที่ทัก inbox เข้ามาเนาะก็ยังใช้ได้ตามปกตินะคะ เพราะทางร้านใช้ชุดปลั๊ก Android ตรงรุ่นนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่ากล่อง CAN bus นั่นเองนะคะ ในการควบคุมระบบเดิมนะคะ แล้วก็ control ในส่วนของเครื่องเล่นเดิม แล้วก็ในส่วนของวิทยุนะคะหรือว่า control พวงมาลัยนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ใช้ได้ตามปกตินะคะพวก Navigator นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะตอนนี้สามารถแบ่งสองสองหน้าจอได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะมาแบ่งให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะเลือกในส่วนของอ่า map นะคะ แล้วก็เลือกในส่วนของ YouTube ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ อ่านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ หรือว่าสามารถแบ่งเป็นหน้าจอเดียวก็ได้นะคะ ปัดจอมานะคะ หลายคนแสบตานะคะ ก็สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ หรือว่าเลือกเป็นหมวดสบายสายตาก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาลองอีกแอปหนึ่งนะคะ ในส่วนของ เอ่ออะไรไงอะในส่วนของการพักหน้าจอนะคะ หลายคนสอบถามมานะคะว่าอ่ามันพักหน้าจอยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาสอนนะคะ ขั้นตอนแรกในการปิดหน้าจอนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ปัดจอลงมาค่ะ ปัดจอลงมานะคะ มันจะมีแอปให้เราเล่นนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันในส่วนของ อ่าปิดหน้าจอนะคะ ก็สามารถกดได้เลยนะคะ กดปิดปุ๊บนะคะอ่าวิธีขั้นตอนในการเปิดก็ไม่ยากนะคะเนาะแต่นะคะแอปนี้นะคะในส่วนของอ่าฟังก์ชันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์มากๆนะคะ ในเวลาที่เรากลางคืนอ่ะนะเราอยากจะฟังแค่เสียงเพลงเนาะ อ่ะเราก็สามารถฟังเสียงได้อย่างเดียวเลยนะคะ ขั้นตอนการเปิดจอก็ไม่ยากแต่ อ่าแค่นี้นะคะ ในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ หลายๆคนสอบถามแม่ค้ามานะคะว่าอ่าหลังจากที่เราเปลี่ยนจอมาแล้วเนี่ยเราสามารถอ่าเชื่อมผ่านทางไหนได้บ้างนะคะ ในส่วนของ CarPlay นะคะแม่ค้าขอแจ้งว่ามันสามารถได้ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ยู เอส บี นะคะหรือว่าผ่านทางบลูทูธนะคะ แต่แม่ค้าชอบในส่วนของบลูทูธนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่านะคะอ่าขั้นตอนแรกแม่ค้าก็จะมาเปิดในส่วนของบลูทูธของแม่ค้านะคะ แล้วกดเข้ามาที่บลูทูธนะคะเราก็มาค้นหาในส่วนของชื่อชื่อ hotspot หรือว่าชื่อชื่อบลูทูธนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ตั้งชื่อไว้ว่า Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะทำการเชื่อมต่อนะคะเรา connect นั่นเองนะคะอาจจับคู่นะคะ มันจะขึ้นให้เราจับคู่แบบนี้นะคะอ่ะให้เราจับคู่นะคะ จับคู่กับอุปกรณ์ โอเค อนุญาตอ่ะ โอเคนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เขาจับคู่กันนะคะตอนนี้นะคะ มันขึ้นมาแล้วเนาะให้เรา connect นะคะ ตรงลูกโซ่ที่คล้องกันนะคะเรากด connect เลย หลังจากที่ connect เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเข้ามาที่ CarLink อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าเอา CarLink ออกมาไว้ด้านนอกนะคะ CarLink นะคะเอ๊ะนะคะก็ เป็นขั้นตอนในการเชื่อมต่อนะคะแล้วตอนในการเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างตัวตัวตัวสมาร์ทโฟนของเรากับตัวจอนะคะ ขั้นตอนในการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะคะ ในครั้งแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการเชื่อมต่อนะคะ ในกรณีที่มันเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ ให้คุณลูกค้ามาเช็คในส่วนของ Siri และการค้นหานะคะอ่ะ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของในการในการที่เราจะเดินทางเนี่ยค่ะแผนที่เราก็สามารถที่จะปักปักจากในนี้ได้เลยอ่าอย่างที่บ้านแม่ค้าไม่ได้เพิ่มไว้นะคะส่วนมากไม่ได้ไปไหนโอเคนะคะในส่วนของแผนที่ต่างๆเราสามารถ control จากโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงอย่างเงี้ยค่ะอย่างเวลาเราดู TikTok อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะให้เสียงผ่านทางนี้ได้เลยนะคะ ก็ขั้นตอนในการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะคะตัวแอปก็ค่อนข้างที่จะอ่า
เพิ่มแอปไว้เซ็นรับเงินทุกวันเอาวันนี้ด้วยนะเซ็นเลยปะเอา
จะใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะเนาะใครที่อยากจะได้แอปพลิเคชัน หรือว่าอยากจะได้จอนะคะ ไปใช้ในรถนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับตัวเรานะคะ ก็สามารถสอบถามแม่ค้าได้นะคะ ร้านแม่ค้าเปิดทุกวันนะคะเนาะอ่ะหลังจากที่ตัวจอนะคะที่คุณลูกค้าติดตั้งไปเนี่ยในกรณีที่มีปัญหาทางร้านก็จะมีบริการในส่วนของงานเคลมให้นะคะ มี warranty ให้หนึ่งปีนะคะ หากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย